ครับผมวันนี้นะครับจะพามาเปลี่ยนล้อจักรนะครับผม ล้อตัวนี้นะครับที่เราเอามือหมุนไม่ได้นะครับมันรู้สึกเหมือนฟรีๆนะครับแบบนี้นะครับ เวลาเย็บนะครับมันเสียงดังแบบนี้นะครับ ล้อมีลักษณะแบบนี้นะครับเหยียบไม่ไปนะครับ แบบนี้นะครับแสดงว่าล้อข้างในอาจจะมีปัญหานะครับวิธีการถอดนะครับ เราก็จะมาถอดน็อตตรงนี้นะครับอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีน็อตฝังอยู่ด้านในนะครับน็อตจะซ่อนอยู่ข้างในนะครับเราก็จะใช้ไขควงนะครับแหย่ตรงนี้นะครับ แล้วงัดเอาพลาสติกตรงนี้ออกมานะครับเราก็จะมีน็อตนะครับ1ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดน็อตออกมานะครับเราก็จะ ดึงออกมาแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็จะเห็นตัวด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นจระบีนะครับที่สีน้ำตาลนี้นะครับผม ส่วนที่มีปัญหาล้อตรงนี้แตกนะครับผมเนี่ยครับล้อแตกนะครับ ก็เขาไม่สามารถใช้งานได้เราไม่สามารถหมุนวงล้อให้จักรหมุนได้นะครับหรือว่าทำงานได้นะครับก็คือล้อตัวนี้แตกนะครับก็ซื้อของใหม่มาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปซื้อของใหม่มานะครับหน้าตาของใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับเหมือนแบบเดียวกันเลยนะครับรุ่นเดียวกันนะครับผม เราก็จะมาใส่นะครับเขาก็จะมีร่องบังคับอยู่แล้วนะครับมีช่องบังคับอยู่แล้วเราก็ใส่ให้ตรงร่องนะครับผม ร่องเขาก็จะมีขายาวเหล็กตัวนี้ยาวแล้วก็สั้นนะครับเอาสั้นมาไว้ฝั่งนี้นะครับยาวไว้ฝั่งนี้นะครับผมเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับเขาก็จะใส่เข้าสุดนะครับมันเหล็กตัวนี้นะครับก็จะโผล่มาเสมอกับขอบพลาสติกตรงนี้นะครับผม หมุนหาตำแหน่งนะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปก็จะเสมอประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับถ้าใส่เข้าไปแล้วไม่เสมอนะครับอย่างสมมติว่าใส่เข้าไปเนี่ยครับ ยัดยังไงก็ยัดไม่เข้านะครับเราต้องหมุนหาตำแหน่งนะครับต้องให้เหล็กตัวนี้มาเสมอกับขอบตรงนี้นะครับผม นี่ครับสปริงนะครับสปริงนี้เด้งหลุดออกนะครับนี่แต่เราต้องใส่ตัวนี้เข้าไปให้สุดก่อนนะครับ หาตำแหน่งนะครับหมุนหานะครับ ถ้าไม่เข้านะครับลองถอดมาดูนะครับเราก็จะมาดูที่ เหล็กก้านยาวๆตรงนี้นะครับเขาจะมาเข้าร่องบังคับตรงนี้นะครับผม หมุนหาตำแหน่งนี่นะครับพอเข้าไปแล้วนะครับเขาก็จะเสมอแบบนี้นะครับเสมอขอบแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ใส่สปริงตัวนี้เข้าไปนะครับ ดันเข้าไปแค่นี้นะครับดันเข้าไปแค่ประคองไว้นะครับแล้วก็หมุนน็อตตัวที่เราถอดออกมานะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็มาขันน็อตนะครับตรงนี้นะครับ ขันน็อตเข้าให้สุดเลยนะครับให้แน่นนะครับ นี่นะครับอันนี้เราก็มาหมุนวงล้อดูนะครับผม นี่ครับจักรก็หมุนแล้วนะครับ นี่นะครับจักรหมุนแล้วนะครับผมแล้วลองไปเหยียบดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับ จักรหมุนแล้วนะครับล้อหมุนจักรหมุนปกติแล้วใช้งานได้นะครับลองดึงออกมาวิธีกอด้ายนะครับเวลาเรากอด้ายเราต้องดึงล้อตรงนี้ออกมาอยู่แล้วแบบนี้นะครับ แล้วลองผลักกอด้ายมาดู จะหมุนแต่กอด้ายนะครับ หมุนแต่ที่กอด้ายล้อตัวนี้จะไม่ทำงาน นี่นะครับ นี่นะครับคือปกตินะครับใช้งานได้แล้วนะครับผมแล้วเราก็ปิดฝาตัวนี้คืนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับล็อกน็อตให้แน่นนะครับอย่าลืมล็อกน็อตให้แน่นแล้วก็ปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิม นี่นะครับแค่นี้เองนะครับผมวิธีการเปลี่ยนวงล้อจักรนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผม ล้อพอใช้ไปนานๆนะครับหรือว่าบางทีนะครับเราใส่เข้าไปเวลาเรากอได้เราเผลอไปตบเข้านะครับตบเข้าแล้วทีนี้เขาไม่ตรงร่องนะครับก็ทำให้พลาสติกตัวนี้แตกนะครับผมหรือว่าไปฝืนหรือว่าเวลาจักรติดนะครับติดแล้วทีนี้เราไปฝืนหมุนนะครับไปฝืนงัดนะครับพลาสติกตัวนี้แตกนะครับก็ต้องเปลี่ยนล้อใหม่แบบนี้นะครับผม นี่นะครับตอนนี้กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับดึงออกมาก็จะหมุนแต่วงล้อ เวลากอได้นะครับก็จะหมุนแต่วงล้อ พอเวลาเย็บก็ดันเข้า เหมือนเดิม นี่ครับผมโอเคนะครับใช้งานได้แล้วตามปกตินะครับผมวิธีการเปลี่ยนวงล้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับการเปลี่ยนวงล้อก็จะประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องด้วยนะครับของช่างเก่งซ่อมจักรนะครับหรือว่าช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับ YouTube แล้วก็ในเพจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม รับซ่อมจากทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นจากกระเป๋าหิ้วหรือจากโบราณนะครับจากหัวดำนะครับสมัยก่อนนะครับก็รับซ่อมหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาจะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมโอเคครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ